ชื่อพิมพ์เนติ ไพบูลย์วงค์ชั้นม.5 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ได้รางวัลชมเชยลำดับที่ 6 ค่ะทำคะแนนได้ 94 คะแนน เพราะว่าอยากจะลองฝึกทักษะภาษาอังกฤษตัวเองค่ะ หนูมี passion ให้กับวิชานี้มาตั้งแต่ยังเด็กๆค่ะ ตอนนี้ก็อยากลองว่าตัวเองเก่งขึ้นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วหนูก็เก็บมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าช่วงที่ใกล้สอบหนูก็ลองโหลดโจทย์จากอินเทอร์เน็ตมาทำค่ะ แล้วก็ ลองเช็คดูว่ามีตรงไหนที่เรายังไม่เข้าใจอยู่ค่ะ จริงๆหนูรู้สึกว่าต้องปรับที่ความคิดค่ะ คิดให้เป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราลองมองทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษคุยภาษาอังกฤษกับตัวเองบ้าง เราก็จะค่อยๆคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แบบฝันเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ก็หนูรู้สึกว่าข้อสอบของที่นี่ได้มาตรฐานนะคะ รู้สึกสนุกเวลาทำแล้วก็ รู้สึกว่ามันใช้ได้จริงค่ะ สมมุติเวลาเราจะไปสอบสนามอื่นอะไรแบบนี้ เราก็สามารถเอาความรู้ที่ได้จากสนามนี้ไปได้ค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ มีรางวัลหลายอย่างเลยค่ะ ถึงถ้าไม่ได้ยังไงก็ที่แน่ๆคือได้ประสบการณ์แน่นอนค่ะ